สวัสดีครับผมวันนี้ช่างเด่นจัดให้ นะครับ ช่างเด่นจัดให้แล้ววันนี้ ก้ามปู a b Ford Focus นะครับ ติดขัดเนี่ยตัว A ตัวใหญ่นะครับตัว A เนี่ยนะ ตัว B ก็ตัวเล็กนะครับติดขัด ยางยันเกียร์ก็ขาด นะขาด เนี่ย ขัดเนี่ยไหมนะครับ เนื่องจากตัวนี้มันเนื่องจากตัวนี้มันติดขัดก็เลยไหม้ เนี่ยลูกปืนไหม้เลยนะครับตัวนี้ ปัญหานี้ชัดเจนมากเลยนะครับ หาชัดเจนมากเลย นี่ ก้ามปูติดขัดเราไปกดเนี่ยกดค้างพอกดค้างปุ๊บ เนี่ย ก็เหมือนกับเราเหยียบคันเหยียบคลัตช์นี่แหละ รถติดติดเราเหยียบคลัตช์เนี่ยก็ไหม้เนี่ยเหมือนอย่างนั้นนะครับ พอนี้ติดปุ๊บเนี่ยก้ามปูติดปุ๊บ เนี่ย ยกลงมาก็เปลี่ยนซีลท้ายเครื่องด้วยนะ ท้ายเครื่องก็รั่ว นะครับแต่ยังไม่รั่วมาก ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่างเด่นจัดให้ Ford Focus นะครับ Ford Focus เครื่อง สองพัน Focus เครื่อง สองพัน หนึ่งจุดหก เป็นเกียร์ Power Shift เหมือนกันนะครับทำงานลักษณะคล้ายกัน นะครับ น้ำมันเกียร์ดำช่างเด่นจัดให้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปใหม่ๆที่ช่างเด่นจัดให้เขาลงไว้ ไอ ดี ไลน์ช่างเด่นนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับ ชุดนี้ ซ่อมชุดนี้ ตั้งงบไว้ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับประมาณ หมื่นห้าพัน เปียมีน้ำมันเกียร์สองกระป๋องสองลิตร ก้ามปู a b ลูกปืนกดแล้วก็ชุดคลัตช์นะครับ ตั้งงบไว้อยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ พร้อมค่าแรงอะไรทุกอย่างหมดเรียบร้อย ช่างเด่นจัดให้ได้ ขอบคุณมากครับผม